สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้ผมจะพูดถึงการสร้างภาพจากข้อความโดยใช้ MidJourney นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง sign in เข้าไปที่ Discord ก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ MidJourney นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ Join the Beta นะครับ เขาก็จะพาเราไปที่ห้องของ MidJourney นะครับที่ Discord นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ห้องย่อยนะครับที่ชื่อว่า Newbies นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ ต้องการจะสร้างภาพอะไรก็พิมพ์เข้าไปนะครับ แต่ว่าก่อนจะพิมพ์เข้าไปนะครับ ต้องพิมพ์ว่า /imagine ก่อนนะครับ นั้นก็ป้อนข้อความเข้าไปนะครับ บอกว่าเนี่ยต้องการจะพิมพ์ต้องการจะวาดภาพปลาคาร์ฟสีน้ำมันนะครับ แล้วก็ป้อนเข้าไปนะครับ เป็น prompt นะครับ ป้อนข้อความเข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้กำลังสร้างภาพอยู่นะครับ ก็มี progress โชว์ขึ้นมานะครับ ว่ากระบวนการสร้างภาพเนี่ยเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงไปดูด้านล่างนะครับ ครับก็คลิกดูนะครับ กดดู Original ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ไซส์ไม่ใหญ่นัก แต่ว่าก็ดูชัดกว่าเมื่อกี้นะครับ สมมุติว่าเราชอบภาพนี้แล้วกันนะครับ ต้องการจะขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็มาที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรง U ตรงนี้นะครับคือการ upscale นะครับ ขยายภาพนะครับ ก็เลือกไปนะครับว่าต้องการขยายภาพเบอร์อะไรนะครับ อันนี้ภาพเบอร์ 1 2 3 4 นะครับ ต้องการขยายภาพเบอร์ 2 ก็กด U2 นะครับ แล้วก็ดูนะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปที่ command ตัวนี้นะครับ บอกว่าเนี่ย upscale นะครับ ภาพนี้นะครับ ก็มี progress โชว์ขึ้นมานะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ลงไปดูด้านล่างนะครับ คลิกดูนะครับ แล้วก็ดู original นะครับ สังเกตว่าภาพก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ถ้าต้องการให้ขยายสุดๆนะครับ ก็กดตัวนี้ครับ upscale to max นะครับ ทีนี้กลับไปดูตรงนี้ครับ ภาพตั้งเดิมเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านบนนี้บริเวณนี้คือการ upscale นะขยายภาพนะครับ ส่วนตรงนี้ครับตรง V เนี่ยคือการสร้าง variation นะครับ ก็สมมติจะลองสร้าง variation ของภาพเดิมแล้วกันนะครับ ภาพเบอร์ 2 นะครับ ก็กด V2 นะครับ แล้วก็ไปดู progress ตรงนี้นะครับ ที่ด้านล่างนะครับครับก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็น variation ของภาพเบอร์ 2 เมื่อกี้นี้นะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ